สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับนะฮะในเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ นะครับนี่ครับ โอ้โห สวยงามมากนุ่นเขาใหญ่เที่ยงนะทุกคน นี่อยู่ที่นี่ฮะเป็นวันที่สองครับ ก็มีการพัฒนาเคลียร์ clearing พื้นที่นะครับ อย่างจริงจังจริงใจมากๆนะฮะบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ หนีเอ่อ ลูกสาวนะฮะมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับนะก็ที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งผมว่าน่าจะ เป็นเป็นสถานที่ที่เอ่ออากาศบริสุทธิ์นะทุกคน และนี่คือเขาใหญ่ครับ บอกเลยด้านหลังนั่นคือเขาใหญ่เที่ยงนะนู่นนะทิวเขานู่นนะคือเขาใหญ่เที่ยง นะกับบรรยากาศแบบนี้ทุกคนครับนะฮะนะฮะบรรยากาศแบบนี้ฮะ เออเนี่ยนะบรรยากาศแบบนี้นะอ๋อ นี่ครับ นี่ บรรยากาศแบบนี้ชิวๆรถไถกำลัง ไถ clearing สถานที่ต่างๆนะฮะเนี่ยรถแมคโครทำงาน คนงานทำงานนะครับ บรรยากาศแบบนี้ชิวๆมากตื่นมาอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ เอ่อเรื่องสุขภาพเนี่ย ผมว่าต้องมาก่อนนะมาไม่ว่าคุณจะมีเงินสักร้อยล้านพันล้านครับ เรื่องสุขภาพนี่สำคัญจริง ๆ นะครับอ่ะติดตามไปเรื่อยครับว่าตรงนี้จะเป็นอะไร จะทำอะไรยังไงแบบไหน นะฮะอ่ะตรงนี้ก็ โอ้โหขอบคุณสถานที่นะนะฮะสุดยอดมากครับ ที่นี่คือ เขาใหญ่ทุกคนบรรยากาศแห่งเขาใหญ่นะ เขาใหญ่เขาใหญ่ เขาใหญ่ เขาใหญ่จริง ๆ นะ